ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมรามสูร Channel นะครับผม วันนี้นะครับ พามาชมนะครับผมสินค้าครับ Power Amp ครับผม Power Amp แล้วก็เครื่องปรุงมีเข้ามาบางส่วนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วผมอย่าลืมนะครับกดติดตามครับแล้วก็กดกระดิ่งเตือนเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้เห็นเพื่อนนะครับผมร้านของเรานะครับผมอยู่ติดบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผม ขอแจ้งนิดนึงนะครับผม ร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ขอแจ้งอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับท่านที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมขอจำกัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าแถวอีสานเราค่อนข้างที่จะนอนเร็วหน่อยนะครับผมก็คือนะครับผมท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตั้งแต่นะครับตีห้านะครับจนถึง สามทุ่มนะครับผมเกินนี้ขออนุญาตนะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นแถวอีสานก็ เข้านอนกันหมดแล้วนะครับผมเวลานี้นะครับผมพี่น้องครับผมเพราะว่าผมอยู่เขตค่อนข้างที่จะเป็นบ้านนอกหน่อยเนาะพี่น้องไม่ได้อยู่ในเมืองเด้อครับผมอ่ะขออภัยสำหรับท่านที่ไม่สะดวกนะครับผมขอเป็นเวลาตามที่แจ้งนะครับผมก็คือตีห้า จนถึงสามทุ่มนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายทุกท่านนะครับผมอ่ะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอกันเลยนะครับผมอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนก่อนครับเริ่มจาก rack นะครับตัวนี้ rack นะครับผม rack เป็น rack นะครับขนาดนะครับผม สี่ ยู นะครับผม สี่ ยู ลึกสิบเก้านิ้วนะครับ สี่ ยู ลึกลึกสิบเก้านิ้วนะครับผมมีทั้งหมดสองตัวนะครับผม ตัวนี้จัดราคาเบาๆนะครับผม ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับ rack นะครับผม rack ตัวนี้นะครับเป็น rack ยี่ห้อ Compact นะครับเป็น rack Compact นะครับมาตรฐานนะครับสวยๆนะครับสำหรับ rack ตัวนี้เด้อพี่น้องครับผมท่านไหนหา rack นะครับไว้ใช้ Power Amp นะครับผมตัวนี้สามารถใส่ Power Amp สอง ยู นะครับได้สองแท่นนะครับ หรือว่าจะเป็น Power Amp อ่ะ สี่ ยู ได้หนึ่งแท่นนะครับผมพวกตระกูล หน้าทองนะครับพวกหน้าทองจะ สี่ ยู นะครับหน้าทองแล้วก็พวก อ่า มีมีหลายตัวอยู่นะครับผมจำไม่ได้นะครับครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นพวกหน้าทองแปดร้อย หนึ่งพันเนี่ยครับใส่ใส่ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็พวก อ่า มิวสิกนะครับใส่ได้นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งไปเลยนะครับทั่วไทยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น คอร์สดิจิตอลนะครับผมเป็น driver rack นะครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมประกันยังเหลือๆเด้อสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นของค่าย เอี่ยมละออนะครับของค่ายเอี่ยมละออนะครับใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ครับกล่องยังอยู่ครบนะครับผม นี่ครับผม แกบอกว่าเป็นมือสองผมก็ยัง <laughs> ไม่ไม่สนิทใจนะครับ ตัวนี้ใหม่จริงๆนะครับใหม่ใหม่เอี่ยมนะครับ ผม กล่องอะไรก็อยู่ครบหมดนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะแกะ ดูกล่องให้ดูนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์ครบนะครับ นี่ครับผมชุดต่อชุดต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ผมนี่ครับคู่มือนะครับ มีครบเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับตัวนี้สินค้าใหม่เอี่ยมนะครับ ผมไปรับประกันยังอยู่นะครับ ผม นี่ ครับผมก็เป็นของบริษัทเอี่ยมละออนะครับ ผมตัวนี้ทางบริษัทนะครับ ผมจะ ตั้งระบบมาให้แล้วนะครับ ผมตั้งระบบมาให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่เล่นไม่เป็นก็สามารถเข้าไปเลือกโปรแกรมเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับทางบริษัทเอี่ยมละออจะ ตั้งเซตโปรแกรมมาให้แล้วบางส่วนนะครับ ผมหรือท่านไหนจะเอาไปปรับเซตเองก็สามารถทำได้เด้อสำหรับตัวนี้ นะครับ ผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ผม ตัวนี้เปิดราคานะครับ ผมแบ่งปันนะครับ ผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ สภาพมือหนึ่งกล่องอยู่ครบนะครับ ผมของใหม่เอี่ยมละออขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ ผมจะขายมือหนึ่งผมก็ ยังไงอยู่นะครับ ผมเป็นร้านมือสองก็ต้องขายมือสองนะครับพี่น้องนี่ครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาท ราคานี้คุ้มๆนะครับ ผมของใหม่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ผมเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมไม่มีจกตาแน่นอนนะครับ ผมนี่ครับ สวยๆนะครับ ท่านไหนหาอยู่ครับท่านไหนที่จ้องที่จะซื้อมือหนึ่งนะครับ ผมตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ผม ครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยมีกล่องมีคู่มือให้พร้อมนะครับ เหมือนซื้อของมือหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมเป็น cross สามทางนะครับ cross สามทางของ Behringer นะครับ cross สามทาง Behringer นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดเด้อนี่ นี่ครับ นี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อนะครับ ผม ตัวนี้ของแท้นะครับ ผมแท้บูเช่เด้อพี่น้องนี่ครับ มีสติกเกอร์บูเช่นะครับ ผมนี่แท้นะครับแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม เป็น cross สามทางเสียงดีนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับ สภาพสีสวยนะครับนี่ครับ ครับตัวนี้ไม่ใช่กล่องมันเด้อครับตัวนี้เป็นกล่องของปลั๊กไฟนะครับ ลูกค้า <laughs> มือดีซื้อไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ เปิดราคาแบ่งปันนะครับ เปิดราคาแบ่งปันครับ สนใจครับ นะครับ ตัวนี้ ครับผมหนึ่ง ร้อยบาทพร้อมจัดส่ง หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ราคานี้หาที่ไหนแน่นอนครับนี่ครับ หนึ่งพัน ร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ผมสภาพนี้เลย ครับดูกันชัดๆครับผมเป็นสามทางด้วยครับพี่น้องนะครับ หนึ่งพันร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ต่อไปผมเป็น Equalizer นะครับ Equalizer Modify นะครับนี่ครับ Equalizer Modify เป็นรุ่นหนึ่งสองอ่าหนึ่งสองสามหนึ่ง เอส นะครับอ่านี่ครับ สภาพสีสวยนะครับ สภาพสีสวยนะครับ ผมนี่ ครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลัง นี่ครับนะครับ เป็น Modify นะครับถือว่ายังดีอยู่ผม ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ ครับผมครับ ทดสอบเรียบร้อยนะครับส่วนใช้งานได้ นี้ เปิดราคาแบ่งปันนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะพร้อมจัดส่ง ไทยนะครับรับ Equalizer Modify นะครับหนึ่งสองสามหนึ่ง เอส นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น rack นะครับผมตัวนี้เป็น rack เอ็น ที เอส นะครับผม นี่ครับ เคลือบนะครับเคลือบเป็นเคลือบพลาสติก พี ยู อย่างดีนะครับผมสภาพไม่เอี่ยมนะครับสภาพไม่เอี่ยมเลยตัวนี้นะครับผมเป็น rack ขนาดนะครับผม แปด ยู นะครับ rack แปด ยู นะครับลึกสิบเก้านิ้วนะครับ แปด ยู ลึกสิบเก้านิ้วนะครับตัวนี้ไม่เอี่ยมเลยนะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับสวยๆนะครับตัวนี้เปิดราคานะครับผม สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมดอกลำโพงนะครับผมเหลืออยู่สองดอกครับพี่น้องครับผมเป็นดอกค้ำนะครับดอกค้ำ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ไว้สี่นิ้วครึ่งนะครับไว้สี่นิ้วครึ่งไว้ใหญ่นะครับอาจได้มันๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับไม่ไม่กิ๊กนะครับผมมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านไหนมารับเองมีราคาพิเศษให้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อไปเลยนะครับผมต่อไปเป็น Power Amp นะครับ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี เป็นรุ่นนะครับ แอล เอ หนึ่งพัน นะครับ เอ็น พี อี แอล เอ หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับใช้งานปกติใส่ได้เดิมๆนะครับสำหรับตัวนี้เด้อนี่ครับ นี่ครับ เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี แอล เอ หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับผม นี่ครับใส่แน่นๆหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับอ่ะตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ เอ็น พี อี แอล เอ หนึ่งพัน นะครับต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp อ่ะวัตต์สูงอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น Power Amp ซี เอช เอ็ม นะครับของชอช้างมิวสิกนะครับตัวนี้นี่ครับสีสวยเลยนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ เป็นรุ่นนะครับ ซี เอช เอ็ม นะครับ เอส เค สามพันหกร้อย นะครับ เอส เค สามพันหกร้อย นะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วได้ข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับผมไม่กิ๊กเลยสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูฝานะครับให้ดูฝา นี่ครับผมฝาก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับผมตามการใช้งานเนาะพี่น้องนะครับสินค้ามือสองนะครับนี่ครับ แต่รวมๆนะครับก็ถือว่าสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่นะครับ นี่ครับ ถือว่าสภาพดีมากอยู่นะครับสำหรับ Power Amp แท่นนี้นะครับผมเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมท่านไหนหา Power Amp แรงๆนะครับไว้ขับสิบแปดนิ้วนะครับข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับตัวนี้เลยนะครับราคาเปิดราคานะครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผม ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับของค่าย เอกอนันต์นะครับเอกอนันต์ออดิโอนะครับผม ครับผมตัวนี้ท่านไหนต้องการทราบข้อมูลนะครับผมเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับของ พี่เอกอนันต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับใบรับประกันนะครับ ตัวตัวนี้อ่ะประกันยังเหลือหนึ่งปีนะครับ ผมตัวนี้รับประกันสองปีนะครับ ผมยังเหลือหนึ่งปีเด้อพี่น้องนี่ประกันเหลือๆนะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ ที พันแปด นะครับ ที พันแปด นะครับเป็นหม้อแปลงนี่ครับสี่คอนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลยนะครับ ผมตัวนี้อ่ะสามารถขับสิบแปดนิ้วได้นะครับข้างละสองอยู่เด้อตัวนี้นะครับ ผม นี่ครับผม สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ประกันยังอยู่นะครับ ผม สภาพเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของ พี่เอกอนันต์นะครับเอกอนันต์ออดิโอนะครับ นี่ครับผมยังครับประกันยังเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ ประกันยังเหลือหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ สามารถขับสิบแปดได้ข้างละสองเด้อสำหรับตัวนี้นะครับเอกอนันต์ทีพันแปดนะครับผม ท่านไหน หาอยู่เด้อตัวนี้ทางค่ายบอกว่าสามารถ ถ้าขับกลางนะครับ สามารถโหลดได้ถึง สองโอห์มนะครับ สามารถโหลดได้ถึงสองโอห์มเลยนะครับขับกลางได้ข้างละสี่ใบนะครับ ตัวนี้ทาง ค่ายการันตีมาอย่างนี้นะครับ ผมขับกลางได้ข้างละสี่ใบเลยนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับนี่ครับ ใบรับประกันยังอยู่นะครับกล่องก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้กล่อง กล่องจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ผมนี่ครับหน้าสวยๆนะครับ ผม ราคานะครับ ผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับ ผมอ่ะตัวนี้ท่านไหนอยากรู้ราคาของใหม่เท่าไหร่นะครับ พี่เข้าไปดูในอ่ะ YouTube ของพี่เอกอนันต์ได้เลยนะครับ ผมอ่ะต่อไปนะครับ ผมต่อไปเป็น ของค่ายเอกอนันต์ออดิโออีกหนึ่งแท่นนะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปสามพันหกร้อยนะครับ เป็นรุ่น เอฟ บี สามพันหกร้อยนะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ครับผมตัวนี้จะมีระบบป้องกันเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะนะครับ ผมกับป้องกันไฟกระชากนะครับ ป้องกันลำโพงนะครับ ต่อสายผิดตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ ผมแท่นแท่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแท่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ระบบป้องกันครบนะครับสำหรับของค่าย เอกอนันต์นะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ ครับผม capacitor นะครับ ทั้งหมดนะครับสิบลูกนะครับ ผมนี่ครับทรานซิสเตอร์ข้างละ ขออนุญาตนับแป๊บหนึ่งนะครับ ข้างละ ข้างละสิบคู่นะครับ ผมทรานซิสเตอร์ข้างละสิบคู่นะครับ โอ้ยไม่ใช่สิข้างละยี่สิบคู่เนาะเพราะเพราะว่าอ่าข้างข้างหนึ่งมันจะมีบนกับล่างโอ้ขออภัยพี่น้องอ่าข้างละยี่สิบคู่นะครับทรานซิสเตอร์นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับข้างละยี่สิบคู่เนาะครับผมขออภัยขออภัยคลาดเคลื่อนหน่อยนะครับผมอ่ะนี่ครับ capacitor สิบลูกนะครับผมนี่ตัวนี้สามารถนะครับขับสิบแปดนิ้วได้นะครับข้างละ สามถึงสี่ดอกนะครับผมอ่ะเจ้าของค่ายบอกว่า อ่ะสามารถเล่นไว้สี่วันห้าได้เลยนะครับผมข้างละสามถึงสี่ดอกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเลยนะครับ เอฟ บี สามพันหกร้อยนะครับผมตัวนี้ประกันก็ยังเหลือนะครับประกันก็ยังเหลือ ปีเศษๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเหลือปีกว่าๆนะครับ นี่ครับ อ่าเหลือปีกว่าๆนะครับผม นี่ครับสภาพใหม่เยี่ยมนะครับกล่องอยู่ครบนะครับกล่องอยู่ครบอ่ากล่องอยู่ครบนะครับผมใบรับประกันมีนะครับผม ตัวนี้ครับ สภาพใหม่เยี่ยมเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปพิเศษนะรุ่นท็อปธรรมดาที่ สองหมื่นตัวนี้อ่าตัวนี้รุ่นท็อปสั่งนะครับผมหมื่น สองหมื่น ต้นๆนี่นะครับผมไม่แน่ใจว่า สองหมื่น เท่าไหร่เนาะทาง ทางเจ้าของเครื่องเดิมนะครับแจ้งมาอย่างนั้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นสั่งทำมาพิเศษนะครับ นี่ครับผมราคานะครับผมราคาแบ่งปันเด้อพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผม ราคาแบ่งปันราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับประกันก็ยังเหลือนะครับผมนี่ครับ เอกอนันต์ออดิโอนะครับผมนี่ครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการ power วัตต์สูงๆนะครับผม เอาไปขับสิบแปดนิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอกตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับของค่ายเอกอนันต์ออดิโอนะครับผม ราคานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ สี่ Channel นะครับ ของค่าย โปรยอสนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับ ตั้งแต่คลิปต้นๆอ่าคลิปแรกๆนะครับผมผมอ่านไม่ถูกนะครับผมมีพี่น้อง มีพี่น้องสมาชิกชาวเครื่องเสียงนะครับผม เข้ามาแนะนำนะครับตัวนี้เขาเรียกอ่านว่าโปรยอสนะโปรยอสนะครับพี่น้องนี่ครับผมเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมนี่ครับผมเป็นอ่า switching ภาคจ่ายไฟสองชุดนะครับผมนี่ครับ ภาคจ่ายไฟ สามพันห้าร้อย วัตต์ไอใช่ไหม สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับอ่าภาคจ่ายไฟ switching สามพันห้าร้อย วัตต์สองชุดนะครับสองชุดอ่าแยกอิสระนะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วได้ Channel ละสองดอกเด้อครับ นี่ครับ ขับสิบแปดนิ้วได้ Channel ละสองดอกนะครับผมเป็นของค่ายโปรยอสนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้ นะครับผมเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผม เดี๋ยวผมให้ชมด้านหลังนะครับด้านหลังแท่นเครื่องเด้อนี่ครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับแท่นเดียวสามารถเล่นสี่คูณสี่ได้เลยนะครับผมตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันเบาๆนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะสี่ Channel ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผมสเปคนี้นะครับหาที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าด้านบนนะครับผมก็จะมีไฟบอกโวลต์นะครับด้านล่างจะมีไฟบอกแอมป์นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับสวยๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมกล่องใหม่กิ๊กนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้พร้อมจะส่งให้พี่น้องเลยนะครับทั่วไทยนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับผม ด่วนๆนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นมิกเซอร์ ยามาฮ่านะครับมิกเซอร์ยามาฮ่าเป็นรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับสภาพ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งไม่เยี่ยมนะครับนี่ครับ นี่ครับผมไม่มีรอยเลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับใช้งานปกติทุกช่องนะครับผม นี่ครับผมด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ ครับผมตัวนี้น่าจะเป็นงานก๊อปนะครับเป็นงานก๊อปนะครับ ครับผมทางร้านเราไม่มีจกตานะครับแท้บอกแท้ก๊อปบอกก๊อปนะครับผมตัวนี้งานก๊อปนะครับผมใช้งานปกตินะครับผมเสียงเสียงดีนะครับใช้ได้ตัวนี้นะครับมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับมีคอมเพรสเซอร์มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับแปดช่องนะครับผม นี่ครับแจ็คก็เป็นแจ็ครุ่นใหม่นะครับสามารถเสียบได้ทั้งแจ็ค phone แล้วก็ แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมมีช่อง ยู เอส บี นะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับเอฟเฟกต์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมตัวนี้มีปีก ไว้ยึด rack มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ ท่านไหนหาอยู่เด้อสำหรับมิกเซอร์นะครับผมตัวนี้เสียงดีอยู่นะครับผมถึงจะเป็นงานก๊อปแต่เสียงก็ไม่ได้แพ้ยี่ห้ออื่นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมราคานี้นะครับคุ้มๆนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับเป็น Power Amp นะครับสายพันธุ์อังกฤษนะครับผมเป็น Power Amp Wharfedale นะครับ Wharfedale ซี พี ดี สามพันหกร้อย นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาขาดทุนให้พี่น้องดีกว่าครับเพราะว่า อ่า ถ้าขายราคานั้นคงยากอยู่เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครรู้จักยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากอ่า Power Amp ตัวนี้นะครับส่วนมากจะอยู่ในผับในบาร์แล้วก็อ่าอยู่ในห้องซ้อมดนตรีก็คือ สำหรับงาน high-end นะครับส่วนนี้เป็น Power Amp สำหรับงาน high-end นะครับให้ รายละเอียดเสียงนะครับที่ดีนะครับให้รายละเอียดเสียงที่ดีมากนะครับตัวนี้ผมแบ่งราคาขาดทุนให้พี่น้องเลยดีกว่าท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ ของใหม่นะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับผมราคาปัจจุบันนะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่ราคา อ่านานแล้วนะครับตัวนี้เป็นราคาปัจจุบันเลยนะครับผม สองหมื่นหกพัน นะครับสำหรับ Wharfedale นะครับ ซี พี สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้ขับสิบแปดนิ้วได้ ข้างละสองดอกนะครับข้างละสองดอกตัวนี้ อ่ะผมแบ่งราคาเท่ากันกับตัวล่างนะครับเท่ากันตัวล่างเลยนะครับผมอ่า เอส อี ที เอ็กซ์ ห้าพันสองร้อย นะครับ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปควัตให้ดูนะครับสำหรับอ่าตัว ที เอ็กซ์ ห้าพันสองร้อย นะครับผมแล้วก็ตัว Wharfedale นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมอ่ะเปิดราคาสองแท่นนี้ครับอ่ะราคาเดียวกันนะครับตัวล่างสามารถขับสิบแปดนิ้วนะครับโครงรอนะครับได้ทุกสเปคนะครับผมข้างละ สามถึงสี่ ดอกนะครับผมนี่ครับ ที เอ็กซ์ ห้าพันสองร้อย นะครับผมเป็นหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงตัวนี้นะครับเป็น Power Amp Class Class I นะครับ Class I Professional นะครับเป็น Class I นะครับผมนี่ครับ ครับผมให้เสียงหนักแน่นนะครับตรงนี้สิบแปดนิ้วข้างละสี่เจ้าของเดิมนะครับใช้ขับโครงรอนะครับดอก Challenger นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมข้างละสี่ดอกนะครับ ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมราคาสองแท่นนี้นะครับผมแท่นละนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้ครับคลิปที่แล้วผมขายอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอ่ะอันนี้แบ่งปันจริงๆครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมขายขาดทุนนะครับขายขาดทุนนะครับเพื่อต้องการแบ่งปันให้พี่น้องจริงๆนะครับผมตัวนี้จากใจจริงผมเลยนะครับท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับคุ้มแน่นอนครับของใหม่ สองหมื่นหกพัน นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผม อ่ะท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับว่า อ่าของของเมืองนอกนะครับอ่ากับของแบรนด์จีนแบรนด์ไทยนี่ คุณภาพเสียงต่างกันยังไงนะครับผมตัวนี้ให้รายละเอียดเสียงที่ละเอียดยิบนะครับรับประกันเลยนะครับผมสำหรับท่านที่ใช้งานไม่เยอะนะครับใช้ขับ เบสข้างละสองนี่ครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าจบแน่นอนครับ เสียงนี่คุณภาพเสียง ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะเปิดราคานะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมครับผมถ้าขายไม่ได้ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ใช้เองดีกว่านะครับเสียดายนะครับตัวนี้ขายขาดทุนนะครับบอกเลยว่าขายขาดทุนนะครับ ครับผมนี่ครับ Wharfedale พี ดี P ซี พี ดี สามพันหก นะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมราคานี้ขาดทุนแล้วอย่าต่อผมเด้อพี่น้องครับผม <laughs> สำหรับท่านที่ สนใจจริงๆตาถึงนะครับ <laughs> ต้องว่าต้องบอกเลยว่าตาถึงนะครับตัวนี้เสียงดีจริงนะครับอ่ะนะครับสินค้านะครับก็มี อ่ะประมาณนี้นะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนหรือว่าเข้ามารับเองเท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คลิปยาวพอสมควรแล้วนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ครับผมผ่านวิกฤตโควิดนะไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ